หนังสือเรื่องแนวทางสู่ความสุข โดย ดอกเตอร์อาจองค์ชุมสาย ณ อยุธยา จัดพิมพ์โดยบริษัท ฟรีมายด์ พับลิชชิ่ง จำกัด
ลิงตัวที่สองไม่ฟังความชั่ว ลิงตัวที่สองนั้นไม่ได้สอนให้เราปิดหูของเราจริงๆ แต่สอนให้เรารู้จักบังคับอารมณ์ของเรา ถ้ามีใครมาต่อว่าเราด่าว่าเราด้วยความโกรธแค้น หรือมีใครมาเล่าเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่น หรือมีคำพูดที่หยาบคาย ที่เป็นการกระตุ้นอารมณ์ของเรา ถึงแม้เราจะได้ยินก็ปล่อยให้มันออกไปจากตัวเราโดยที่ไม่มีผลต่อจิตใจของเรา อย่าได้เกิดอารมณ์ต่างๆที่ไม่ดีจากการได้ยินคำพูดของคนอื่น เราจะไม่มีวันก้าวหน้าได้จริง หรือจะมีความสุขได้จริง ถ้าเรายังเอาชนะอารมณ์ของเราเองไม่ได้ ถ้ามีใครมาต่อว่าหรือตักเตือนเรา ไม่ว่าจะด้วยอารมณ์หรือไม่ก็ตาม ให้เราคิดพิจารณาเสียก่อนว่า ที่เขาพูดไปนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า อย่าได้โกรธหรือโมโห เพราะเราจะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้อะไรเลย ที่เขาพูดไปนั้นอาจจะมีความจริงอยู่บ้าง บางทีตัวเราเองมองไม่เห็นความบกพร่องในตัวของเราเอง แต่คนอื่นเขามองเห็นได้ง่ายกว่า ดังนั้นถือว่าเขาเป็นเทวดาที่จะมาช่วยเรา จงแผ่เมตตาไปให้เขา และขอบคุณเขาในใจ ถ้าเราได้พิจารณาแล้ว และเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นไม่มีความจริงเลย ก็ไม่ต้องไปโต้เถียงหรือเสียเวลาอธิบาย เพราะคนที่โมโหนั้นย่อมไม่ฟังเหตุผล แต่ก็ให้เราแผ่เมตตาและขอบคุณเขาในใจเช่นเดียวกัน เพราะเขาให้โอกาสที่ดีสำหรับการฝึกจิตใจให้แก่เรา เป็นประสบการณ์ที่วิเศษมาก เราเรียนและก้าวหน้าได้ด้วยประสบการณ์เช่นนี้ ถ้าขาดประสบการณ์แบบนี้ แล้วเราจะฝึกการเอาชนะอารมณ์ของเราได้อย่างไร ถ้าเขาโมโหเรา และเราสู้กลับด้วยความโมโหโทโสเช่นเดียวกันแล้ว เราจะยิ่งทำให้เขาเพิ่มกำลังและอาวุธ เพื่อต่อสู้กับเรา เราจะทำให้เขาเลวลงไปอีก และทำให้ตัวเราเลวลงไปด้วย คนที่ฉลาดในการต่อสู้ เขาจะไม่หาทางกระตุ้นให้ศัตรูของเขาเพิ่มกำลังและอาวุธ แต่จะหาวิธีให้ศัตรูลดอาวุธ และลดกำลังให้น้อยลง ด้วยความเมตตา และความเห็นอกเห็นใจ ถ้ามีใครมาเล่าเรื่องความเลวของคนอื่น หรือมานินทาเกี่ยวกับคนอื่นให้เราฟัง เราต้องพยายามหลบหลีก อย่าสนับสนุนให้เขาเล่าต่อไป ในทำนองเดียวกัน ถ้าเพื่อนฝูงของเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ดี ที่กระตุ้นอารมณ์ อย่าสนับสนุนการพูดคุยเช่นเดียวกัน และเราจะต้องเป็นผู้ที่ชี้นำการพูดคุยให้กลับไปในทางที่ดีแทน
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม